เอาละครับทุกคนวันนี้ป๊าป๊ากับปัญญาจะพาทุกคนมาจำลองการถือไข่แบบ obby นะการถือไข่แบบ obby คืออะไรก็คือ obby ที่มีการถือไข่ไว้ในมือนั่นเองกฎกติกาง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าใครทำไข่ตกคนนั้นจะแพ้ทันทีเลยเอาละก่อนที่จะไปชมคลิปนี้รบกวนคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะเอาละถ้าใครกดไลค์แล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ Let's go แล้วปัญญาตอนนี้เราอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปาร์คเป็นคนถือก่อนเลยปัญญาเป็นไข่โอเคไหม
ห้ามแตกนะ
โอเคไม่มีแตกแน่นอนป๊าป๊านี่คือระดับพระการแล้วแล้วก็มาที่นี่ไง
ใจ
นี่ก็คือปัญญานะเป็นไข่เนี่ยตรงนี้คือปัญญานะอันนี้ก็คือป๊าป๊านั่นเองถ้าเกิดว่าใครทำไข่แตกล่ะก็จะไป ตุเย่เลยตุเย่ทั้งสองคนเลยนะ แล้วต้องถือแบบระมัดระวังด้วยนะถ้าเราแบบกระดุกกระดิกเยอะเกินไปแล้วไข่ก็จะแตกนะดูดีดูดีเห็นไหมโอ้นี่ปลาเอ้ย เนี่ยไงคือการแตกแบบนี้คือเราลองเฉยๆไงว่าถ้าไข่มันแตกจะเป็นยังไงกลัวคุณผู้ชมไม่เชื่อ แล้วปัญญาเรามาเอาจริงเอาแท้กันดีกว่าเดี๋ยวน้องๆหนูๆบอกว่าป๊าป๊าเล่นกากเกินไปป๊าป๊าไม่ได้กากขนาดนั้นนะมันคือการทดลองทางเทคนิคทางวิทยาศาสตร์นะว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่านะนี่ไงก็คือปัญญาอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดว่าป๊าป๊าตายรอบนี้ป๊าป๊าจะให้ปัญญาในการถือไข่ พูดไม่ทันขาดคำเลยเว้ย เอาละป๊าป๊าเป็นไข่ก็ได้แล้วว่าปัญญาเป็นตัวคนถือไข่นะโอเคไหมป๊าป๊าก็จะเป็นไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้น่ารักเหลือเกินนะอันนี้ก็คือปัญญาจะเป็นคนถือแล้วนะปัญญาไปเลย ปึ๊บนี่ดูดิความเมฟขิงขิงของปัญญา ดูดิว่ามันจะเป็นยังไงไข่น้อยน่ารักของเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พูดไม่ทันขาดคำเลยเอาล่ะมารอบที่สองแล้วนะดูปัญญาจะสามารถรอดผ่านด่านแรกไปได้หรือเปล่า ปัญญาเรายังไม่ได้ไปไหนกับเพื่อนเลยดูเพื่อนไปไกลไก่ เรายังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอ่ะดูดี ดูดีอึบอึบ ใจหายใจคว่ำหมดเลยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดเอ้ยนั่งไงเพื่อนทำไข่แตกกลางอากาศเลยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะเมื่อกี้เนี่ยมันเสียว้าย เอาล่ะปัญญาเดี๋ยวป๊าป๊าจะถือปัญญาเองแล้วกันนี่ปัญญามาอยู่ทางนี้ เข้ามาในเครื่องเลยเราอะไปใจร้อนเองอะเห็นไหมนี่ทุกการเคลื่อนไหวของเราอะมันมีผลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ เฮ้ยตอนแรกก็นึกว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมที่แบบผ่อนคลายแต่ที่ไหนได้เกมนี้มันค่อนข้างที่จะหัวร้อนพอสมควรเลยทำยังไงดีเนี่ยเฮ้ยทำไมไข่มันถือยากแท้ ป้าพยายามจะถือแบบเบบีเบบีแล้วถือแบบ ดีดี เอ้ย อะ เพื่อนไป อันนี้ก่อนเลยเฮ้ยฉันกลัวฉัน กระโดดแล้วก็ อุ้ยค่อยๆเอ้ย ไม่นะ ไม่ เฮ้ยเกมนี้ทำไมมันยากจังเลยปัญญา ล่ะทุกคนเรามาลองกันอีกสักหนึ่งรอบดีว่าเกมนี้เราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าดูดีว่าทำไมมันจังยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกิน ค่อยๆไป นี่ฉันเป็นไข่ที่แบบมันเบาบางมาก มันยังไม่ไปถึงไหนเลย ทำไมมันเกมมันหัวร้อนจังเฮ้ยป้าลองอีกรอบหนึ่งสิป้าอยากลองเป็นคนถือไข่ดูดิมันจะเป็นยังไงเนี่ยมันชักจะแปลกๆแล้วนะเนี่ยป้ารู้แล้ว เราห้ามหยุด ห้ามหยุดนี่เห็นไหมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่หุย เกือบไป
ไปส่ง
เอ้ย
เพื่อนนี่
เอ้ยเก็บของอันนี้คืออะไรอ่ะถาดเก็บของ เอ้า อะไรครับเนี่ย ล่ะทุกคนดูเหมือนว่าตานี้เราจะไปรอดหรือเปล่านะนี่เราจะเป็นไข่ที่อยู่ในถาดของน้องปัญญานั่นเองนะดูดิโอ้โหน้องปัญญาก็เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยอย่าทำฉันตกนะเฮ้ยอย่าทำฉันตก ไปอ๋อมันค้าง เฮ้ยมันค้างเอ้ยเดินมาสไลด์อย่างนั้นได้ด้วย เฮ้ยดูเอ้ยนี่ฝากฉันตรงนี้โอเคฝากไว้โอเคโอ้โหเอ้ยฉันกิ้งได้โอ้ เฮ้ยจริงๆเรากิ้งได้ เฮ้ยเรากิ้งได้แสดงว่าเราอยู่ในนั้นเราก็สามารถกิ้งได้เอ้า <laughs> โอเคจะให้ปัญญาไหลไปเองใช่ไหม โอเค ไป โอเคไป เอ้ยลบอย่าเบียดดูวะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ละอุ้ย ฉันเริ่มท้อแล้วว่ะฉันตั้งแต่ฉันเล่นเกม Roblox มามันมีเกมไม่กี่เกมที่ทำให้ฉันท้อ ฉันท้อกับเกมนี้โคตรๆเลยตอนนี้ เอ้า ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยฉันก็ตุยเย่ไปแล้วเรามาเริ่มกันรอบที่ 1,869,698 ฉันจะทำให้เอ้ย จริงๆแล้วไข่มันสามารถดุกดิกได้นะปัญญาแล้ว โชคร้าย เพื่อนเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ไม่
ช้าสวรรค์ไข่
เฮ้ยนี่เราจะไม่สามารถไปที่อื่นได้เลยจริงๆอ่ะเราจะอยู่กันแค่นี้จริงๆเหรอถ้าใครเล่นแบบไปไกลคอมเมนต์หน่อยได้ไหมว่าเกมนี้มันเล่นยังไงทำไมมันถึงเล่นยากแท้เล่นยากเล่นเย็นแสนเข็ญจังเลยหรือว่าเราเล่นผิดวิธีมาโดยตลอดหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมทุกคนเห็นหรือเปล่า เมื่อกี้รีเพย์ให้ดูเลยว่าเราเล่นผิดวิธีมาโดยตลอดหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันโคตรจะ อัศจรรย์รอหันกลันยอ เฮ้ยทำไมเล่นยากจังวะ เฮ้ยไม่ไหวแล้ววะ เฮ้ยไม่เล่นไม่ไหวแล้ววะหัวอุ่นตอนเนี้ยหัวโคตรอุ่นเลยโอเคโอเคฉันจะช่วยฉันจะอยู่ในนี้ฉันกระดุกกระดิกไม่ได้เหรอ โอเคโอเคอ่ะฉันจะกระดุกกระดิกอ่ะ ไป ฉันจะช่วยเหลือเธอ โอ้ แล้วทุกคนตานี้เป็นตาสุดท้ายแล้วป๊าป๊าต้องขออภัยเลยว่าคลิปนี้มันอาจจะสั้นไปซะหน่อยนะเพราะว่าไม่ไหวแล้วจริงๆกับเกมนี้มันแบบว่าตอนแรกเราจะเล่นแบบอารมณ์ดีไงพอเล่นไปเล่นมาเฮ้ยอารมณ์ร้อนเฉยเหมือนมีคนมาก่อไฟอยู่บนหัวยังไงก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็หัวร้อนนะ ก็เลยต้องยุติกันดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นต่อไปแล้วหัวมันจะร้อนกว่าเดิมเฮ้ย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 หุย
ลินจ้า
โอ้โห โอ้ฉันไม่กล้ากระโดดไปไหนเลย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาถึงแล้วอ๋อฉัน โอเค โอเค เอ้ยเอาล่ะด่านนี้ฉันจะกระโดดให้ผ่านให้ผ่านยังไงวะมันจะผ่านยังไงวะนาแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้บอกเลยเป็นคลิปที่สั้นมากๆเลยเพราะว่าเราอดทนเล่นต่อไปไม่ได้แล้วมันเล่นจะโคตรยากเลยตอนแรกเราคิดว่าเล่นเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ทำงานมาเหนื่อยๆไงปรากฏว่าเล่นไปเล่นมาหัวร้อนเฉยเราก็ต้องยุติแต่เพียงเท่านี้ก่อนที่คอมเราจะพังก่อนนะทุกคนนะแล้วถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ป๊าป๊าด้วยนะ ละป๊าป๊าต้องขอบคุณทุกคนเลยที่คอย support ช่องเรามาโดยตลอดตอนนี้เข้าสู่ 6,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ป๊าป๊ากับปัญญาลากันไปก่อนนะสวัสดีครับมันหัวร้อนจริงจัง